สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 8 มีนา 2564 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณโต้งนะครับ เป็นคันที่ 7 ที่ 8 แล้วนะครับเดี๋ยวคันที่ 9 กำลังตามมานะครับก็คือตัว Subaru นะครับ จากมารับรถคันนี้ก็จะเอา Subaru เข้ามาติดฟิล์มV-GARD 40% นะครับเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับรถ Alfa Romeo คันสวยคันนี้นะครับสวยมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับสำหรับรถ Alfa Romeo นะครับคันสวยคลาสสิกคันนี้นะครับรอบคันหน้าเต็มนะครับ 40% SCR 30 นะครับ 40% ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ถึง 96% เลยนะครับ นะแสงสว่างส่องผ่าน 30% นะครับส่วนรอบคันก็เป็นฟิล์มV-GARD SCR 30 นะครับ 40% เช่นกันนะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับบานหลังก็ 40% นะครับดูนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับมืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตาคันนี้ที่ดูแล้วมันดูมืดๆเพราะว่ากระจกรถยุโรปจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ รอบคันหน้าเต็มนะครับ 40% ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 96% เลยนะครับแสงสว่างส่องผ่าน 30% นะครับเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายในกันนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมภายในของ Alfa Romeo Classic คันสวยคันนี้นะครับ 40% นะครับเป็นฟิล์มที่มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตานะ 40% นี่ก็จะเป็นการโชว์รถหน่อยๆนะครับมองเห็นภายในนะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าคอนโซลนี้จะแตกขอบ เพิ่มได้อีกนะครับ ไม่มีทางแล้วนะครับเพราะว่า UV ไม่สามารถเข้ามาทำลาย ชิ้นส่วนภายในรถได้ อีกต่อไปนะครับ แล้วนี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับของฟิล์มV-GARD SCR 30 40% นะครับดูนะครับให้ความสบายตา มากๆนะครับเมื่ออยู่ภายในนะครับ นะฮะดูนะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับปกป้อง ดวงตาจากแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะครับได้ดีเยี่ยมนะฮะได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับแสงไม่สามารถทะลุแตกจ้าใส่ดวงตาเราได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญภายในรถที่เป็นคลาสสิกอย่างนี้ก็จะ ไม่มีคำว่าเก่าซีดหมอง กรอบแตกอีกเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมภายนอกนะครับของฟิล์มV-GARD 40% นะครับรอบคันหน้าเต็มนะครับ คลาสสิกมากๆนะครับ วิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับ จะต้องไม่มีแสงสะท้อนเกิน 8-10% จะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 8-10 ปีนะครับ ที่สำคัญนะครับ จะต้องตัดแสง blue light cut แสงซีนอนนะครับ ได้ 100% นะครับ นี่นะฮะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามเพจถาวรออโต้ชอปนะครับ แล้วก็ฝากกดช่องติดตามช่อง YouTube ถาวรออโต้ชอปนะครับ ฝากกดเข้าไปกดกระดิ่งนะครับ กดติดตามแล้วก็เข้าไปดูใน playlist ผลงานของร้านถาวรออโต้ชอปได้นะครับ เมื่อเราติดฟิล์มเสร็จนะครับ เราจะข้ามไปที่ ร้านกระลาดตอง8นะครับ เพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟู แล้วก็เอามาตากแดดตรงนี้เพื่อทำการเก็บฟิล์มนะครับ แล้วก็ส่งมอบรถให้กับท่านลูกค้านะครับ เดี๋ยวคันต่อไปก็จะมารีวิวกับ ปาเจโร่ นะมิตซูบิชิปาเจโร่ ไฟฟ้าป้ายแดงคันนี้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับติดฟิล์มV-GARD เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน สวัสดีครับ